พระคาถาอิติพิโสสามเกี้ยวพระคาถาอิติพิโสสามเกี้ยวบทนี้ท่านว่าให้ใช้ในการสเดอกกุญแจสเดอกประตูและสเดอกกรต่างๆรวมถึงเป็นคาถาที่มีพระพุทธคุณในด้านแค้วคาดอยู่ยงคงกระพันดีนักแลตั้งละโมสามจบแล้วเปาวนาพระคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม <après> พ <f agora> ุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสอิติโสวจิโสอิติปิอิสโสอิติปิโสวจะโสอิติปิ อิพิปิพิอิโสวจะโสอิติปิอิติปิโสอิติโสวจิโสอิติปิอิสะโสอิติปิโสวจะโสอิติปิอิพิปิพิอิโสวจะโสอิติปิอิติปิโสอิติโสวจิโสอิติปิอิสะโสอิติปิโสวจะโสอิติปิ อิภิภิภิโสวะจโวะโสอิติภิ